ครับสวัสดีครับพี่น้องวันนี้บ่าวโคราชเด้อ เดี๋ยววันนี้จะมาต้มเพลี้ยนะต้มเพลี้ยนะครับตุ๋นเนื้อให้เปื่อยเลยวันนี้ใส่เกลือนะครับพี่น้องใส่เกลือ หลักก็คือเกลือนะครับ เกลือนี่ ใส่ อะไรลงไปเนี่ย ผง แล้วก็ใส่ข่า ตะไคร้นะครับแล้วก็ กระเทียม หอมนะครับแล้วก็ ใบมะกรูดลงไปด้วยนะครับ ใบมะกรูดนี่ ใส่ไปเลยไม่เป็นไร ครับจะฉีกหน่อยก็ดีจะฉีกหน่อยก็ดี ให้มันมีกลิ่นหอมออก หรือจะขยี้ก็ได้นะ ง่ายๆบ้านๆเราเลยพี่น้อง น้ำนี่สดได้นะ เขาเรียกอะไร30 กลีบมั้งเนี่ยใส่ไปก่อนเลยเนี่ย30 กลีบ แช่เย็นไว้เมื่อกี้ลืมไปเอามาทำกิน เนื้อ โอ้แข็ง มีซดอยู่อันนี้ต้มเครื่องในวัวแซ่บๆ ไปหั่นทีหลัง พี่น้องเนาะ เดี๋ยวรอมันเดือดกันพี่น้องทำเดือดก่อนค่อยปิดฝาปิดแล้วค่อยเปิดไฟเบามันต้องเปิดไฟแรงที่เลยพี่น้อง เปิดได้กินมันละเกือบ3 ชั่วโมงครับพี่น้อง เพลี้ย ต้มเพลี้ยต้มเพลี้ย เปิดไฟแรงที่เลย ซื้อจากตลาดกี้เนี่ย เพลี้ยผมก็ใส่พร้อมเลยนะขี้เพลี้ยนี่ ใส่พร้อมเลย เดี๋ยวรอเนื้อมันนั่นก่อนครับ รอเนื้อมันเดือดก่อน ครับเดี๋ยวผมตุ๋นอย่างนี้ไปเรื่อยครับเดี๋ยวเพราะว่าให้น้ำมันระเหยออกไปหน่อยเพราะว่า เนื้อมันไหลมันลอยขึ้นเพราะว่าถ้าใส่มันไอปอดพวกอะไรมันลอยมันเขาเรียกอะไรนะ ปอดเนี่ยมันขยายนะครับ ไม่ได้เหมือนกับพวกเนื้อมันจะยุบใช่ไหมครับแต่ปอดเนี่ยมันก็ขยาย นะครับ แล้วเราก็พลิกเอาค่อยพลิกเอาให้มันนั่น ใช้ไฟแรงไปก่อนนะมันเด้งใช่ไหมมันบวมไหมมันบวม พวกปอดมันบวม ไอ้พวกนี้เขาเป็นเรียกเนื้อเศษครับ แต่ต้มเพลี้ยสุดยอดเลยความอร่อยพวกนี้ จิ้มแจ่วก็แซ่บครับจิ้ม น้ำพริกอะครับ แจ่วเพลี้ยก็แซ่บ จิ้มแจ่วธรรมดาก็แซ่บนะพี่น้อง มันเด้งเนี่ยมันเด้งเดี๋ยวไงก็หันอยู่อย่างนี้เรื่อยๆแหละเดี๋ยวมันนั่นเดี๋ยวมัน ต้มไปเรื่อยพี่น้องต้มไปเรื่อย มันปิดฝาไปแล้วดูทางแล้วนะ เพราะหม้อมันเล็กไปนิดนึงผมได้เอาหม้อใหญ่ใส่เนาะ เดี๋ยวไงเรามาดูกันอีกทีนะครับเด้อตอนซุกนู่นแหละตอนตุ๋นประมาณนู่นแหละ ตอนนี้ 7:30ก็นู่นแหละประมาณ4 โมงเช้าได้กินก็เป็นข้าวเช้าเป็นข้าวเที่ยงพอดีครับ ไปทำเราจะทำอย่างอื่นอีกเซตอีกก็นานครับโอเคนะครับเดี๋ยวคอยติดตามอีกทีนะครับเนาะ เดี๋ยวรอมซุปมันใช้เวลานานอยู่เดี๋ยวผมพักไว้ก่อน ไหนดูซิต้มไปนานแล้วเป็นยังไงบ้างโอ้ ขี้เพลี้ยลอยวุ่นเลย สุดยอดเลยพี่น้อง อันนี้ผมยังไม่ปรุงเลยนะครับเพราะว่าผมจะปรุงตอนอีกอย่างนึงอันนี้คือเราตุ๋นให้มันเปื่อย อย่างเดียวต้มเพลี้ยเนี่ยคือ ไม่ปรุงเลย ใส่แต่เครื่องเทศอย่างเดียวแล้วก็ถ้าเราจะกินเนี่ยเราก็ไปปรุงเอาว่าจะใส่พริกใส่อะไรนะครับ เป็นอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับด้วย โอ้ สุดยอดสุดยอด นี่ผมไปไหนอะ สุดยอดเลยสุดยอดเลย ครับไข่เปื่อยยัง สุดยอดยอดต้องเปิดไฟเบาแล้วพี่น้องเด้อ ขมขมลำลำขมขมลำลำต้มเพลี้ยขมขมลำลำครับ ชิมดิ โอ้ สุดยอดเลยรสชาตินี้ก็ใช้ได้ ก็ การต้มเพลี้ยพี่น้องก็มี ข่าตะไคร้ใบมะกรูดกระเทียมนะครับก็ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ใส่หลายๆนะพี่น้องใส่หลายๆเพื่อมันมีคาวว่า สัตว์พวกนี้ไม่มีมันจะคาว แต่นี้ถ้าเราเครื่องไปถึงมันคาวเลย นะ ตอนต้มทุกครั้งพยายามใส่เกลือด้วยครับเกลือประมาณ2 ช้อน แล้วแต่วันมันเยอะหรือมันน้อยนะครับเราดูปริมาณเอา นี่ไปปรุงพริกป่นใส่อะไรหน่อยก็แซ่บอ่ะเนี่ย แต่ผมจะอ่อมเพลี้ยด้วยครับวันนี้เดี๋ยวพอดีเดี๋ยวให้มันสุกก่อนเอาเนี่ยไปอ่อม โอ้โหยอด โอเคครับพี่น้องเนาะ ขอบคุณครับชมคลิป ต้มเพลี้ยครับอันนี้ต้มเครื่องในวัวนะครับต้มเพลี้ยแหละครับต้มเพลี้ยมันขมเนี่ยขมๆเนี่ย เห็นไหมเดี๋ยวเบาเราจะเอาไป ซอยอีกทีหนึ่งนะโอเคนะครับ ขอบคุณครับที่ชมคลิปสวัสดีครับ